ว้าว เอิญแฟนแกนี่น่ารักจังเลยเนาะ มีเซอร์ไพรส์แกตลอดเลยอะ
น่าอิจฉาจัง
พิงค์ เราไปกันเถอะ อ่ะ แยม ร่มคันเนี้ยมันกางได้แค่สองคน แกขาวอยู่แล้ว ตากแดดนิด ตากแดดหน่อย คงไม่เป็นไรเนาะ ไป ไปเลยพิงค์ ไป
มันก็จริงที่ร่มหนึ่งคันไม่สามารถกางให้คนทั้งสามคนได้ วันนั้นฉันกับเอิญเราไปนั่งคาเฟ่ และพิงค์ก็บังเอิญผ่านมาเจอเรา
แยม
อ้าว พิงค์ นี่เอิญเพื่อนสนิทของฉัน ส่วนเนี่ยพิงค์เพื่อนสมัยเรียนของฉันอะ
สวัสดีจ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
สวัสดีจ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะ
เฮ้ย นี่เธอชอบทำเล็บเหมือนกันเหรอ
ใช่
สวยจังเลยอะ เนี่ย ฉันว่าจะไปทำอยู่พอดีเลย เธอมีที่แนะนำไหมอะ
มีสิ ฉันมีร้านเพียบเลยนะ เฮ้ย เพราะฉันเนี่ยชอบทำเล็บเป็นชีวิตจิตใจเลยอะ
สวยอะ
เขาสองคนเพิ่งรู้จักกันเป็นครั้งแรก พวกเขาก็มีความชอบเหมือนกันซะแล้ว
คือ พิงค์ วันนี้ฉันกับเอิญอะจะไปดูหนังกัน แกไปด้วยกันไหม
ไปสิ ไปสิ
หนังผี ชอบเหมือนกันเลยอะ
แต่ เอิญ เราเพิ่งไปดูหนังผีกันมานะ
นี่แยม แค่ไปดูหนังผีเป็นเพื่อนพิงค์ ถ้าแยมไม่อยากไป เอิญจะไปกับพิงค์แค่สองคน
ไป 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 ไปเถอะ
ไปดูผี ใช่ ไปดูเรื่องอะไรดีอะ เฮ้ย มันจะมีเข้าโรงสามสี่เรื่องปะ เยอะมากเลยอะ
เขาสองคนดูเข้ากันง่ายจัง ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนเกินยังไงก็ไม่รู้
จะกินหมูกระทะ หมูจุ่ม
นี่พวกแกคุยอะไรกันอยู่หรอ
เปล่าไม่มีอะไร เดี๋ยวเอิญกับพิงค์จะไปดูหนังที่ห้องนอนก่อนนะ ไป
พักหลังๆมานี้ ฉันเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาสองคนมีความลับกับฉัน ไม่อยากให้ฉันรู้ว่าพวกเขาทำอะไรกัน
เอิญวันนี้แกแต่งตัวสวยจัง แกจะไปไหนหรอ
ฉันจะไปกินข้าวกับพิงค์นะ
เอิญฉันขอถามแกหน่อยนะ ว่าพวกแกสองคนไม่คิดจะชวนฉันไปกินข้าวบ้างหรอ
ก็แกไม่ชอบไปกินข้าวข้างนอก ฉันก็เลยไม่ได้ชวนแกไปด้วย
แต่ว่า
แยม ฉันไปก่อนนะ มันจะสายแล้วอะเดี๋ยวพิงค์รอนาน ฉันไปก่อนนะ
พวกเขาทำเหมือนกับว่าฉันไม่มีตัวตน พวกเขาคงไม่ต้องการฉันเป็นเพื่อนแล้วแหละ
พิงค์ แกเห็นสีหน้าของแยมเมื่อกี้ปะ
ช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เซอร์ไพรส์
ฉันก็ซื้อให้แกเหมือนกัน นี่
เฮ้ย สวยจังเลยอะแก
ของแกก็สวยเหมือนกัน
เออ แล้วแกได้ซื้อมาให้แยมด้วยไหมอะ
แย่มาเหรอ ฉันไม่ได้ซื้อให้อ่ะ
ฉันก็ไม่ได้ซื้อ
พิงค์ ฉันรู้สึก ว่าฉันไม่ค่อยชอบแยม
ฉันก็เหมือนกัน เหมือนนิสัยเขาเข้ากับพวกเราไม่ได้ คิดคิดดูแล้วเนี่ย ฉันก็อยากเลิกคบแยมไปเลยอะ
คิดเหมือนกันเลย ฉันรู้สึกว่าคุยไม่ค่อยถูกคอแยมไงก็ไม่รู้
เออ งั้นเรารีบเก็บก่อนดีกว่า เดี๋ยวแยมมาเห็น
เพราะอะไรกัน ฉันเป็นคนแนะนำพวกเขาสองคนให้รู้จักกัน สุดท้ายฉันต้องกลายมาเป็นส่วนเกินของพวกเขาสองคนไปได้
ฉันไปก่อนนะ
อ้าวแยม แกจะรีบกลับไปไหนเนี่ย เรายังไม่ทันได้ทานอะไรกันเลยนะ
นั่นสิ แกจะรีบกลับไปไหนล่ะ
ก็พวกแกสองคน ไม่อยากคบฉันเป็นเพื่อนแล้วไม่ใช่หรอ
แกได้ยินที่พวกฉันคุยกันเหรอ
พวกฉันก็แค่พูดเล่นน่ะ แกอย่าคิดมากสิ
ใช่ แกอย่าคิดมากเลยนะแยม เราเป็นเพื่อนกัน แค่ล้อเล่นกันเอง
เพื่อนงั้นเหรอ ถ้าพวกแกเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนจริงอะ พวกแกก็คงไม่ทำเหมือนกับว่าฉันเป็นส่วนเกินหรอก
ร่มคันนี้ มันกางได้แค่สองคน แกขาวอยู่แล้ว ตากแดดนิด ตากแดดหน่อย คงไม่เป็นไรเนาะ ฉันรู้สึก ว่าฉันไม่ค่อยชอบแยมเลย
ฉันก็เหมือนกัน เหมือนนิสัยเขาเข้ากับพวกเราไม่ได้ คิดคิดดูแล้วเนี่ย ฉันก็อยากเลิกคบแยมไปเลยอะ
แล้วพวกแกก็คงไม่มานั่งนินทาฉันแบบนี้หรอก ว่าไหม ในเมื่อพวกแกไม่มีที่ว่างให้ฉันแล้ว แล้วฉันจะอยู่ทำไม ฉันขอตัวก่อนนะ